เชียตะวันออกเฉียงเหนือเข้าสู่ภาวะไร้เสถียรภาพและกลายเป็นทะเลเพลิงที่จะพังพินาศในที่สุด สำนักข่าวรอยเตอร์สรายงานว่ามีความคิดเห็นดังกล่าวพุ่งเป้าไปที่ฟูมิโอคิชิดะนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นที่เดินทางเยือนเกาหลีใต้เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาโดยวิจารณ์การเดินทางเพื่อหารือทวิภาคีครั้งแรกในรอบ 12 ปีว่าขยายความกังวลของภูมิภาคและประชาคมระหว่างประเทศ กลุ่มที่ปรึกษาด้านนิวเคลียร์ดังกล่าวถูกประกาศขึ้นระหว่างการเยือนสหรัฐของประธานาธิบดียุนซอกยอลผู้นำเกาหลีใต้เมื่อเดือนที่แล้วซึ่งสหรัฐให้ข้อมูลเชิงลึกแก่เกาหลีใต้มากขึ้น และมีการหารือเกี่ยวกับการวางแผนนิวเคลียร์เหนือความขัดแย้งใดๆกับเกาหลีเหนือ กลุ่มที่ปรึกษาด้านนิวเคลียร์ก็ได้รับการประกาศให้เป็นส่วนหนึ่งของปฏิญญาวอชิงตันซึ่งจัดทำขึ้นระหว่างการเดินทางเยือนสหรัฐของผู้นำเกาหลีใต้ที่ระบุว่าคำประกาศดังกล่าวได้ยกระดับความเป็นพันธมิตรระหว่างเกาหลีใต้กับสหรัฐและญี่ปุ่น ไม่ให้ถูกตัดออกจากการเข้าร่วมกลุ่มนี้นะครับ นอกจากนี้ยังรวมถึงคำมั่นสัญญาครั้งใหม่ที่รัฐบาลเกาหลีใต้จะไม่พัฒนาระเบิดนิวเคลียร์ของตนเองแม้ว่าผลสำรวจเมื่อเร็วๆนี้บ่งชี้ว่าคนส่วนใหญ่ต้องการให้เกาหลีใต้ครอบครองระเบิดนิวเคลียร์ก็ตาม ด้านแหล่งข่าวที่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้เปิดเผยว่าญี่ปุ่นและเกาหลีใต้มีกำหนดจะตกลงกันในต้นเดือนหน้าเพื่อเชื่อมโยงเรดาร์ของตนผ่านระบบของสหรัฐเพื่อแบ่งปันข้อมูลเรียลไทม์เกี่ยวกับขีปนาวุธของเกาหลีเหนือ ขณะที่สำนักข่าวยอนฮับรายงานว่าสำนักงานประธานาธิบดีของเกาหลีใต้ระบุเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาว่าเกาหลีใต้จะจัดตั้งกลุ่มกับญี่ปุ่นและสหรัฐอเมริกาเพื่อแบ่งปันข้อมูลเกี่ยวกับขีปนาวุธของเกาหลีเหนือ